อลังมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับ ตูมเข้าไปโอ้โหเยอะมาก โอ้โห เบิ้ลด้วยนะครับ ไข่ปูนะเจ๊หนึ่งนะ ดูดิ ไม่อลังการได้ไงดูดิสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ กับเมนูแรกนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มาเปิดด้วยเมนูอะไรครับ
สามไข่แซลมอนจ้า
อันนี้ยังไม่ถึงเวลาแต่เรายำก่อนนะเจ๊หนึ่งนะ
เผ็ด ได้แล้วสี่โมงแล้วนะคะ
สี่โมงแล้วนะเจ๊หนึ่งโอ้ยสี่โมงเป๊ะเลยอะ
เปรี้ยวๆเผ็ด
ช่วงนี้ลมแรงนะเจ๊หนึ่งนะ ลมทะเลแรงมากเลยนะ
ๆมันเป็นหน้าหน้าลมค่ะนั่น
เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูสามไข่กันเลยนะครับ สามไข่ก็มีไข่ปู ไข่ปลา ไข่แมงดานะครับ มาตรฐานใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
สามไข่มาตรฐานแล้วก็บวกแซลมอนด้วยค่ะ ลูกค้าแอดด้วยแซลมอน
ไข่แรกเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
จะกับไข่ปลานะคะไอ้ไข่แมงดา ต่อด้วยไข่ปลาจ้า ต่อด้วยไข่ปูจ้า แล้วก็มาแอดด้วยแซลมอนนะคะ
นี่นะครับ
จะเรียบร้อยจะสามไข่แซลมอนค่ะจะเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปเลยนะครับ
กับเมนูนะคะหมึกไข่ หมึกไข่กุ้งสุกหอยแครงปูม้าไข่ปลาจ้า
ต่อด้วยหมึกไข่นะครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่ค่ะ
อันนี้ผักรวมใช่ไหมครับ
อ่าเขามาข้าวโพดอย่างเดียวจ้า
สำหรับต้นปีหน้าครับ งานอีเวนต์นะเจ๊หนึ่งนะ ก็งานแรกประเดิมกับเซ็นทรัลพระรามสองนะเจ๊หนึ่งนะกุมภานะครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปน่าจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ ส่วนวันและเวลาฝากติดตามหน้าเพจด้วยนะครับ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวนะครับ ใกล้ๆเดี๋ยวเราจะลงวันและเวลาให้นะครับ แต่เดือนแน่นอนเลยนะครับ กุมภานะครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้านะคะหมึกไข่กุ้งสุกหอยแครงไข่ปลาจ้า
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยจ้า เมนูต่อไปเลยนะครับ
กับเมนูหมึกไข่นะคะนี่จ้ะใส่พิเศษนะคะ
โอ้โห มีกี่ตัวไซส์พิเศษเจ๊หนึ่ง
ประมาณสี่ห้าตัวได้ค่ะวันนี้
แต่ในกล้องมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยนะ พอเข้ากล้องแล้วมันดูเล็ก
ยาว ยาวกว่ามือเจ๊อีกนะ
มองในกล้องนี่มันมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
ได้เยอะมากค่ะไข่แน่นมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่แป้งนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่ใช่แป้งนะคะไข่หมึกหมึกไข่แท้ๆนะคะ
หนึ่งอันนี้หกร้อยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รับยำได้เลยค่ะยำเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยำยำแซ่บ
ยำแซ่บก็คือจะใส่กับข้าวนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเป็นลาบนะคะแต่ว่าเราเป็นกึ่งยำกึ่งลาบเราก็เลยเรียกยำแซ่บนะคะเพราะน้ำยำใช่น้ำยำมันจะเยอะแล้วเราใส่น้ำตาล
ให้ดูไฮโซ ไม่นานนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ไม่นานเท่าไหร่บับต่อด้วยอะไรครับเจ๊หนึ่ง
ต่อด้วยไข่ปลาแล้วก็แซลมอนจ้ะ
ต่อด้วยไข่ปลากันนะครับ แพงมากเลยต้องบอกว่าอย่างนี้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะช่วงนี้แพงมาก
แพงที่สุดของร้านละ
จ้ะต่อด้วยแซลมอนนะคะ
แซลมอนกันเลยจ้า อันนี้เมนูน่าทานที่สุดแล้วมั้ง น่าถ่ายมานะ เป็นลาบชุดแรกของตากล้องนะครับ หมึกไข่ไซยักษ์นะครับ แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนนะครับ
จ้ะแต่เผ็ดน้อยนะคะ สีสันจะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ แต่อร่อยเหมือนเดิมจ้า เมนูต่อไปนะคะ
โห น่าทานมากเลยเมนูนี้
ใหญ่
สุดๆ เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูถัดไปกันเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นยำแซ่บไปแล้วนะครับ ต่อด้วยอะไรเจ๊หนึ่ง
หมูยอไข่ปูไข่แมงดาจ้ะ
หมูย่อ ไข่ปู ไข่แมงดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เผ็ดน้อยนะครับ มาร้าด้วยเผ็ดน้อยเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้จะเป็นผลไม้รวมนะคะ ม่อนไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดาจ้ะ
เอามีคนบอกว่าให้เจ๊หนึ่ง ทำข้าวโพดให้ดูหน่อยนึ่งข้าวโพดให้ดูหน่อย เดี๋ยวมีเวลาว่างๆนะ
ใช่ค่ะ
แต่เราทำให้ดูไปแบบ อี พี แบบนานแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ ประมาณสองปีได้แล้วมั้ง ไม่ว่าปีไหนก็สูตรเหมือนเดิมนะเจ๊หนึ่ง
สูตรเดียวค่ะ
สูตรเดียว นี่นะครับข้าวโพด ตึงตลอดนะครับ ผลไม้รวม ต่อด้วยอะไรครับเจ๊หนึ่ง
ไข่แมงดาจ้ะ แล้วก็ต่อด้วยไข่ปูจ้า จ้า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมูยอ ไข่แมงดา ไข่ปู ผลไม้รวมจ้า
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้า เรียบร้อยค่ะ
จ้ะ เมนูต่อไปจ้า
ติ๊กต็อก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้แยกน้ำไหมเจ๊หนึ่ง
แยกน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูแยกน้ำกันเลย
ไข่แดงไข่ปลากุ้งสุก
เดี๋ยวเจ๊หนึ่งปิดให้ดูหน่อย ว่าสำหรับคนที่เขาจะไปทานต่างจังหวัดนะครับ ก็ทานได้สั่งได้นะเจ๊หนึ่งนะ ก็อย่างนี้จะเป็นแยกน้ำพร้อมทานนะครับ สั่งเจ๊หนึ่งได้นะครับ เขียนไปในกระดาษได้เลยนะครับ ว่าแยกน้ำพร้อมทานนะครับ เจ๊หนึ่งก็จะแยกน้ำให้ไปนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ เดี๋ยวมาทำน้ำยำกันต่อไปเลยนะครับ สำหรับชุดแยกน้ำนะครับ อยู่กรุงเทพก็สั่งทานได้นะครับ มาจดได้นะครับ แยกน้ำพร้อมทานไม่เสียนะครับ นี่นะครับ
จ้า คิวที่สี่อยู่ไหมคะ
เรียบร้อยนะครับ ครับ รับคิวกับน้องได้เลยครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
จ้ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง กับเมนูอะไรเอ่ย
กั้งแซลมอนไข่ปลาจ้า
กั้งแซลมอนไข่ปลานะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่ากั้งก็สามารถมิกรวมกับอะไรก็ได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะทุกเมนูเลย
เพราะบางคนถามว่ากั้งใส่กับอะไรอร่อย ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับ กั้งนะครับ แซลมอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือของทุกอย่างเนี่ยคือสามารถมิกรวมกันได้หมดเลยนะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะไม่ค่อยมีแรงตอบหน่อยนะ
วันนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยสบายนะเจ๊หนึ่งนะ
นี่เลย
แต่ก็ต้องมาขาย บางคนว่าถามว่าเจ๊หนึ่งใช้พริกอะไรนะครับ เป็นพริกป่นปั่นละเอียดนะครับ ผักรวมไหมจ๊ะ
จ้าผักรวมค่ะ
ผักรวมก็มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ สำหรับคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ต่อด้วยไข่ปลานะครับ
ตามด้วยแซลมอนค่ะ
ต่อไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าฉ่ำมากเลย โบ๊ะด้วยแซลมอน โหเจ๊หนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
ราคาทุน
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูกั้งนะคะ
นี่
ไข่ปลาแซลมอนจ้า
นี่ต้องซูมครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
มีไข่แมงดา
เมนูต่อไปจะเป็นไข่แมงดาพิเศษใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ขอจะคิดเงินเพิ่มค่ะ ค่าถ่ายรูป
ค่าถ่ายรูปอ่ะ <laughs> โอ้ย หักล้างได้ไหมหักล้างได้ไหม
อะไรนะว่าอะไรนะ
พี่บอกซื้อของฝากมาจากชุมพรด้วย <laughs> ลมแรงมากเลยนะครับ
<laughs> เขาโทรมาอยู่วันนี้แหละ
ใช่เปล่า
จำเสียงได้
โอ้โห
เรียบร้อยค่ะไก่ยำไข่แมงดาพิเศษจ้า
เรียบร้อยนะครับกับยำไข่แมงดาพิเศษนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้า จ้า จ้าเมนูต่อไปนะคะ ก็เมนูหมึกไข่ไข่ปลา ไข่ปูจ้า ปลาร้าผักรวม
ทำไมช่วงนี้ไข่ปลาแพงอ่ะเจ๊หนึ่ง
ไม่ค่อยมีค่ะ ของมันขาดตลาดจ้า
สี่ร้อยห้าสิบ
มันติดหลายๆอย่างอ่ะ ทางด่านบ้างอะไรบ้าง
สามไข่นะหนึ่ง
ใช่ ราคาสามไข่ อันนี้ก็สามไข่เหมือนกันนะคะ เพียงเปลี่ยนไข่แมงดาเป็นหมึกไข่จ้าจ้ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ปูนะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นเมนูสามไข่ตามใจปากนะคะ คือหมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็ไข่ปูจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปจ้า กับเมนูหมึกไข่ยำแซ่บค่ะ
ต้องบอกว่ามือไข่ไซส์ยักษ์นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ นี่ตัดไปบ้างแล้ว
เข้ามือนะเจ๊หนึ่ง
ใหญ่กว่า ตอนยังไม่นึ่งใหญ่กว่า
มากี่คนช้อนสองชุด
โหเตรียม
โอ้ยตายแล้ว
โห
เป็นลูกผู้หญิงที่พร้อมตลอดนะเราเนี่ย
นี่ แปลว่าเขาเรียกชำนาญการทางนี้โดยเฉพาะเลยเจ๊หนึ่ง
ผ้าอนามัยพร้อมไหมคะ โอเค แพมเพิร์สไม่ใส่แล้วนะผ้าอนามัยเอาไม่อยู่ใช่ไหม
แปลว่าเขาแบบ ด้านนี้โดยเฉพาะเจ๊หนึ่ง ด้านกินโดยเฉพาะเลย
สายสายสายกินสายกิน
สายนี้โดยเฉพาะ
มาเพื่อทางนี้
อันนี้จะเป็นยำแซ่บนะครับ อันนี้ลูกค้าลูกค้าเลือกใส่อะไรบ้างเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นยำแซ่บอย่างเดียวจ้ะเดี๋ยวจะมีเมนูพิเศษของเขาอีกต่างหาก
อ๋อ
อีกหนึ่งเมนูเลือกเยอะมากยังไม่ได้อ่านเลย
ลูกค้าน่ารักมากนะครับเตรียมช้อนเตรียมจานมาเองเลยนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ยำแซ่บค่ะ นี่เลยฉ่ำๆ
ครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ นี่ไงฉ่ำไหมล่ะตัวเดียวก็เต็มเต็มหนึ่งกระปุก เมนูต่อไปนะคะกุ้งสุกพิเศษกุ้งสดนะคะแล้วก็กั้งไข่ปูพิเศษแซลมอนค่ะ
โอ้โห งั้นเดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูชุดใหญ่กันเลยนะครับ ฝากติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับแล้วก็ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดใหญ่ที่สุด ที่ตากล้องถ่ายมาแล้วนะวันนี้นะเจ๊หนึ่งนะ
เบิ้ลเบิ้ลค่ะอันนี้เบิ้ลเบิ้ล
เพราะว่า
คนทานชอบเบิ้ล
มีแต่ <laughs> เบิ้ลกุ้งด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ
กั้งกุ้งสุกพิเศษนะคะกุ้งสดไข่ปูพิเศษแซลมอนค่ะ
อ๋อ ยังจำได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ท่องแล้ว ท่องมาแล้ว
เยอะมากเลยนะครับเมนูนี้
ปกติเราใส่ให้สี่นะวันนี้แถมให้หนึ่งตัว
คือแถมเราแถมกันให้หมดนะเจ๊หนึ่งนะ
แลกกับของฝาก
มี <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
นะเขาติดสินบนเราก็ติดสินบนเขา ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อน
นี่ก็จะเต็มหม้อแล้วนะแค่นี้เจ๊หนึ่ง
แค่กั้งนี่นะคะ กั้งตัวมันใหญ่ ปลาร้าเนาะที่รัก
โอ้โหวัตถุดิบเยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเจ๊หนึ่งก็เลยเพิ่มน้ำยำให้น้องเข้าไปนิดนึง
ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนี่
นี่แค่เลือกสิ่งที่อยากกินแล้วนะคะ
โอ้โห
แน่นเลย
อยากทานอะไรก็ใส่อย่างนั้นเลยนะครับ อลังมากเลยนะครับเมนูนี้นะครับ ซูมเข้าไปโอ้โหเยอะมาก โอ้โหเจ๊หนึ่ง โอ้โห เบิ้ลด้วยนะครับไข่ปูนะเจ๊หนึ่งนะ ดูดิไม่อลังการได้ไงดูดิ โอ้โห อันนี้จบแล้วใช่ไหมครับ
มีแซลมอนค่ะ
มีแซลมอนอีกนะครับโอ้โห มาโบะกันด้วยแซลมอนกันเลยนะครับ อลังมากนะครับ ตูม โห
เรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งนะคะ กุ้งพิเศษนะคะ กุ้งสุก กุ้งสดกั้งแล้วก็ แซลมอนไข่ปูพิเศษจ้า